บรรยากาศยามแลงค่ะพี่น้อง วิถีคนสวน วิถีชาวสวนค่ะ สวัสดีค่ะ อากาศร้อนค่ะพี่น้อง อันนี้คือห้องครัว ลูกน้องก็ได้ นอนก็อยู่ ร้อนหลายค่ะพี่น้องเอ้ย ขนาด 4 โมง 5 โมงแลงแล้วค่ะ โอ้ย ยังร้อนอยู่คือเก่าเนาะ เบิ่งลูกน้องก็นอนสลอนอยู่ มุมไผมุมมัน กะทั่วไทยนี่แหละเนาะ ฝนก็ยังบ่ตกอยู่ค่ะพี่น้อง มีดอกแก้ว บ๊อบบี้ หนูซิน อันนี้พี่น้อง ต้นหมากชมพู่ Yaisom เป็นรอบที่สองก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะ อากาศร้อนนำอีกอย่าง บ่ได้อาหาร บ่ได้กินน้ำปานใดค่ะ ก็เลยแบบนี้แหละ ทับทิมจันทร์ค่ะ ทับทิมจันทร์ที่ Yaisom ตอนมาจากบ้านนั่นแหละ มาปลูกไว้เนาะ รอบแรกหล่นเบิดค่ะ กระดกอยู่พี่น้อง แต่ว่าสงสัยลูกสิบ่ใหญ่แล้วแหละ หน่วยเขาอะ บ่ใหญ่แน่นอน แมงก็กินกลางคืนค่ะพี่น้อง แมลงกินกลางคืน มีแต่ใบนี่แหละ กระป่องกระแป้งค่ะ ธรรมชาติ รอบหน้าก็จักว่าสิใหญ่เนาะพี่น้อง เบิ่งเอานี่แหละ อันนี้กล้วยหอมทองพี่น้อง ถ้าบ่เอาไม้ค้ำนี่โอ้ย ล้มหักแน่ หน่อเขาก็งามๆค่ะ ช่วงลมพายุเนาะ รุ่นก่อนนะ ถ้าบ่เอาไม้ค้ำโอ้หักพี่น้อง อันนี้ต้นลำไยพันธุ์อีดอค่ะ แตกแขนงพี่น้อง ตรงที่ Yaisom เด็ดยอดเขา ตอนนี้สูงท่วมหัวแล้วค่ะพี่น้อง สูงท่วมหัวแล้วค่ะ ลำไยอีดอ ส่วนด้านนี้ก็คือมะม่วงรวมค่ะ เพาะด้วยเม็ด เพาะด้วยเมล็ดนี่แหละ อันนี้ก็แม่น ช่วงนั้นเพาะหลายหลายก็แบ่งให้เอ้ยนำค่ะพี่น้อง Yaisom ชอบเพาะเม็ด ต้นกล้วยก็ได้กินน้ำอย่างเดียวค่ะ คอกหมู เอาน้ำให้กินเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เทน้ำให้กิน แล้วก็เทใส่พื้นนำค่ะ คลายร้อนเนาะ เราเคยเลี้ยงแบบใดก็เอาแบบนั้นแหละค่ะพี่น้อง ที่อันบ่ดีที่ผ่านมาเฮาก็เป็นบทเรียน แล้วก็รู้จักไปนี่แหละค่ะ สวนหมูน้อยกำลังใหญ่ค่ะ มากินหัวอาหารเรื่อยๆ กินน้ำเป็น สวนมันก็รอฝนรอฝนค่ะ